Asia International Hemp Expo เผยความพร้อมปักหมุดประเทศไทยสู่ศูนย์กลางอุตสาหกรรมกัญชง สมาคมการค้าอุตสาหกรรมกัญชงไทยจับมือ เอ็น ซี ซี Exhibition Organize กลุ่มสมาคมพันธมิตรและผู้ประกอบการในธุรกิจอุตสาหกรรมเดินหน้าการจัดงานแสดงสินค้า Asia International Hemp Expo สองพันยี่สิบสอง และ Second International Hemp Environmental Forum ภายใต้แนวคิด Hemp for All เพราะกัญชงเป็นพืชสำหรับทุกคน และเป็นพืชที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วนโดยไม่เหลือทิ้งในหลากอุตสาหกรรม ซึ่งภายในงานนี้ค่ะจะมีการนำเอานวัตกรรมต่างๆในอุตสาหกรรมกัญชงมาจัดแสดงให้องค์ความรู้ เช่น วัสดุทางการแพทย์จากกัญชง รถไฟฟ้าจากไฟเบอร์กัญชงคันแรกของประเทศไทย ส่วนประกอบของอากาศยานและยานยนต์ รวมไปถึงยาอาหารแห่งอนาคต มุ่งสร้างฐานการขับเคลื่อนธุรกิจ ย้ำจุดยืนการเป็นงานแสดงสินค้าสำหรับภาคอุตสาหกรรมและการแพทย์ โดยคาดมูลค่าการซื้อขายไม่ต่ำกว่าพันล้านบาท
ครับเชิญพี่ป๊อกก่อน
ครับในนามของบริษัท เอ็น ซี ซี Exhibition Organizer จำกัดนะครับ ก็ร่วมงานกับทางสมาคมการค้าอุตสาหกรรมกัญชงไทยนะครับ ร่วมกันจัดงานครั้งแรกคือ First Asia International Hemp Forum นะครับ ในการจัดงานในครั้งนี้
ครับ
เพื่อวัตถุประสงค์ในการที่จะเริ่มที่จะให้มีการแสดงสินค้านวัตกรรม แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆ เกี่ยวกับการผลิต สินค้าประเภทกัญชงตรงนี้ให้เป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับ ว่าในของประเทศไทยเรามีผลิตภัณฑ์ชุดนี้ที่สามารถที่จะพัฒนาเพื่อเป็นอุตสาหกรรม และเป็นพืชเศรษฐกิจชนิดใหม่ของประเทศไทย ซึ่งทางสมาคมได้เป็นผู้ที่มีแนวทาง แล้วมีสมาชิกมากมายในการที่จะพัฒนาอุตสาหกรรมด้านนี้อย่างไรบ้างครับ
ครับก็ ในส่วนของ เป็น First นะครับ Asia International Hemp Expo เนี่ยนะครับจะเป็นงาน สี่ วันนะครับซึ่งก็เราได้ทำงานร่วมกับทางเครือข่าย network ของเรานะครับทั่วโลกนะครับจะมีคนบินเข้ามา เกือบเกือบ สองพัน คนนะครับมี speaker มาจากทั่วโลกนะครับ ทุกๆทวีปเลยนะครับ ทั้งหมดเกือบ สี่สิบ คนนะครับมี Exhibitor ประมาณ สามร้อย กว่ารายนะครับบนพื้นที่เกือบเกือบหมื่นตารางเมตรนะครับเป็นการจัดงานสเกลแบบนี้ไซส์แบบนี้ครั้งแรกนะครับในเอเชียซึ่งประเทศไทยก็ มีความน่ายินดีนะครับที่เราได้มีการขับเคลื่อนนะครับ บน ผ่านสมาคมนะครับผ่านทางสมาชิกนะครับ ทางภาครัฐนะครับภาคอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องเนี่ยเพื่อเป็นการขับเคลื่อนนะครับทั้งในเชิงเศรษฐกิจและในเชิงอุตสาหกรรมอย่างแท้จริงนะครับซึ่งครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกครับหลังจากที่สมาคมได้เปิดตัวมาเมื่อปีที่แล้วนะครับแล้วก็ได้จะมีการ showcase นะครับในเรื่องของนวัตกรรมในเรื่องของผลิตภัณฑ์ในเรื่องของผลงาน แล้วก็พันธกิจที่ได้เคยพูดไว้ว่าจะทำนะครับฉะนั้นจะเห็นว่าเป็นโอกาสที่ดีที่สุดเลยนะครับสำหรับเราเนี่ย ในฐานะประเทศไทยนะครับในการที่จะขับเคลื่อนเรื่องนี้นะครับไปด้วยกันอย่างยั่งยืนครับต้องบอกงี้ก่อนนะครับในเรื่องของการขับเคลื่อนในการที่พัฒนาเนี่ยก็คือพัฒนาอย่างอย่างสร้างสรรค์นะครับอย่างยั่งยืนนะครับซึ่งอันนี้เป็นจุดหลักก่อนนะครับเรื่องต่อมาก็คือเรื่องของการที่ขับเคลื่อนเรื่องนี้ไปบนเศรษฐกิจและก็ภาคอุตสาหกรรมนะครับผ่าน เจ็ดในสิบอุตสาหกรรม ซึ่งเราได้มีการ target ไว้นะครับในการที่มา มีการ exhibit นะครับ ก็จะมี exhibitor มา สิบสี่ sector นะครับซึ่งก็เป็นเรื่องน่ายินดีนะครับตั้งแต่เรื่องของ healthcare การแพทย์นะครับเรื่องของ food นะครับเรื่องของ future food นะครับเรื่องอุตสาหกรรมทั้งหลายนะครับแล้วก็ biofuel นะครับ bioplastic นะครับเรื่องของ sustainability นะครับเรื่องใหญ่ๆที่เราคุยกันไปก็คือเรื่องของ บี ซี จี นะครับเรื่องของการพัฒนานำไปใช้พืชตัวนี้นำไปใช้ได้ได้ได้ทั้งหมดนะครับตั้งแต่ ตั้งแต่ ลำต้นนะครับช่อดอกนะครับใบนะครับ นำไปพัฒนาได้ในหลาย ๆ ส่วนของภาคอุตสาหกรรม ซึ่งก็เป็นเรื่องน่ายินดีครับเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นสำหรับประเทศไทยนะครับ ซึ่งเราจะมี S curve มี opportunity แบบนี้นะครับมีโอกาสแบบนี้ซึ่งจะได้ทำงานร่วมกันนะครับ ทางสมาคมรู้สึกยินดีมากนะครับที่ได้รับความสนับสนุนจากทาง เอ็น ซี ซีครับ
ครับเอ็น ซี ซี กับทางสมาคมนะครับจะร่วมกันที่จะต่อยอดธุรกิจกัญชงตรงนี้ โดยที่ว่าในส่วนของงานแสดงนิทรรศการในครั้งนี้นะครับ มันจะมีเรื่องของกลยุทธ์ในเรื่องของ เทคโนโลยีในเรื่องของ innovation ต่างๆ มาเสริมแล้วก็มีการทำ business matching เพื่อที่ให้ผู้ที่ประกอบธุรกิจทางด้านนี้ มีการต่อยอดทางธุรกิจทั้งภายในประเทศแล้วก็ต่อไปถึง international ได้นะครับ รวมถึงสิ่งที่จะมอบองค์ความรู้ต่างๆ โดยผ่านทาง conference ที่เป็น international ตัว speaker ต่างๆ ที่เราเดินทางมาจากทั่วโลกมาให้ องค์ความรู้ให้วิธีการที่จะทำงานทำธุรกิจต่างๆ ตรงนี้เกี่ยวกับเรื่องของกัญชงหรือ hemp ตรงนี้อย่างไรบ้างนะครับ แล้วสิ่งที่สำคัญคือเรามีโชว์นิทรรศการเกี่ยวกับ Golden Hemp ก็คือไอ้ส่วนของกัญชงทองคำที่เป็นที่หวงแหนของทางญี่ปุ่นนะครับ เอามาโชว์ในงานนี้ด้วยเหมือนกันครับ เป็นครั้งแรกด้วยนะครับที่เราจะให้ ความรู้องค์ความรู้ต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องตั้งแต่เกษตรกรรมที่เรื่องของต้นน้ำในการปลูกจนถึง supply chain ทั้งหมด จนถึง distribution จนถึงระบบโลจิสติกที่จะ distribute ไปทั่วโลกตรงนี้ด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแขกที่เข้าชมในงานนะครับ นอกจากจะได้ความรู้หรือว่าได้คิดว่ามีโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆ เกี่ยวกับเรื่องกัญชงตรงนี้แล้วเนี่ยผมคิดว่านี่คือโอกาสใหม่สำหรับพืชเศรษฐกิจไทยที่สามารถที่จะเผยแพร่ไปทั่วโลกและสร้างเม็ดเงินและสร้างเศรษฐกิจไทยให้ดีในอนาคตได้ครับ